มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติโครงการรถ Mobile พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากภายใต้กรอบวงเงินประมาณ161ล้านบาทครับให้บริการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพให้กับประชาชนในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดร้อยละ 20 ถึง 40 เลยนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจะมีการนำรถ Mobile ไม่น้อยกว่า 1,000 คันกระจายไปในแหล่งชุมชนและก็หมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศระยะเวลาดำเนินการ 30 วันจะเริ่มกรกฎาคม 2564 นะครับซึ่งคาดว่าจะเพิ่มรายได้ 210 ล้านบาทลดรายจ่าย 90 ล้านบาทแล้วก็เพิ่มการจ้างงานและรักษาการจ้างงาน 2,385 คนลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน 3 ล้านคนหรือ 100,000 คนต่อวันครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ